ส้มตำลาวนะคะ แซ่บๆ รสเด็ด ไหนชิมสิ มือเลย อร่อยแล้วแม่ พอเลย อร่อยมากทุกคน มาเทใส่จานแม่
เทใส่จานนี้เลย
จานนี้เลย อร่อยมาก รสนี้ ถ้ามีปลาร้าต่อนนะแม่
เอามี
ฉีกใส่ โอ้ย ทำไมไม่บอก รอบหน้า รอบหน้า รอบนี้พอแล้ว มา ทุกคนเตรียมตัวทานด้วยกัน